จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับเจี๊ยบ อยู่กับช่องอาคันตุกะจ้า เห็นเป็นง่าเป็นง่าแบบนี้ ที่จริงบ่แม่นง่าเป็นกิ่งไม้เด้อจ้า เป็นฮากตดหมาหรือว่าฮากของเครือตดหมาเนาะจ้า เจี๊ยบสิเอามาเฮ็ดขนมตดหมา หรือว่าบ้านเจี๊ยบเอิ้นว่าข้าวเขิบเนาะจ้า ข้าวเขิบข้าวโป่งได้เบิด บางคนก็ข้าวเกรียบ ตัวนี้ก็เป็นฮากของเครือตดหมาที่เฮาสิเอามาทุบแล้วก็แช่กับน้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำมวกเนาะจ้า เพื่อว่าสิเฮ็ดขนม เดี๋ยวส่วนที่ว่าเป็นฮากไอ้เครือมัน เดี๋ยวเจี๊ยบพาไปเบิ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นฮากมันจ้ะ เลิกแฮงนะจ้ะ มื้อวานนี้ไปก่น พอดีเจี๊ยบบ่ได้เอากล้องไปนำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เวลาเฮา มันจะมีกลิ่นเหม็นนะจ้ะ ขนมตดหมา แต่ว่าฮากตดหมาแหม แต่ว่าพอเฮาเอาไปแช่น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำข้าวหม่าแล้ว น้ำมวกแล้ว มันสิเป็นกลิ่นหอมเนาะจ้ะ แล้วเวลาเฮามาเฮ็ดขนม เมื่อขนมสุกแล้ว มันสิเฮ็ดให้ขนมมีรสชาติดีขึ้น แล้วก็หอมเนาะจ้ะ จะคนละกลิ่นกับที่เพิ่นสดๆแบบนี้เนาะ ฮากแบบบิ๊กเบิ่มเลยจ้ะนี่ นี่แหละจ้ะ กลิ่นก็จะเหม็นแน่ จ้าพี่น้อง เจี๊ยบพามาเบิ่งเครือตดหมาเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นดอกตดหมา ดอกไอ้เครือตดหมาเนาะจ้ะ ดอกเพิ่นสิเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเครือเพิ่นเนาะจ้ะ ตัวนี้มีกลิ่นเหม็นแน่นอนเลยจ้ะ สมชื่อตดหมา <laughs> จ้า ฮากตดหมานี่เฮาก็จะเอามาขูดผิวข้างนอกออกที่เป็นสีน้ำตาลนี่นะจ้ะ ขูดออกแล้วเพิ่นก็สิเป็นขาวๆแบบนี้ จ้า นี่ก็เป็นฮากตดหมาหรือว่าเครือตดหมาที่เฮาเอามาขูดฮากออกแล้ว แล้วก็ขูดกาบ ขูดผิวมันออกนะจ้ะ แล้วก็เอาไปล้างให้มันสะอาด แล้วเฮาก็จะมาทุบแบบนี้จ้ะ นี่คือเฮาทุบแล้ว แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวเพื่อที่สิเอามาแช่ตัวที่เฮาทุบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาเฮ็ดขนมตดหมาหรือว่าบ้านเจี๊ยบเอิ้นว่าข้าวเขิบเนาะจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นวัตถุดิบหลักในการซ่อยให้ข้าวเขิบหรือว่าขนมตดหมาเฮานี่มีรสชาติที่ว่ามันแซ่บกว่าเก่านะจ๊ะ มันหอม มันจะหอม จ้า ตอนนี้ก็เอาฮากตดหมาลงใส่ในหม้อแล้วจ้า เดี๋ยวเอาน้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำข้าวหม่ามาเทลงนะจ้า น้ำซาวข้าวเทลงไปจ้า เอาถ่วมเลยบ่แม่ จ้า เราก็ได้น้ำแช่ฮากตดหมาแล้ว โดยการเอาน้ำซาวข้าวเนาะจ้า เทลงไปให้ท่วมเลยจ้า ถิ้มไว้คืนหนึ่งก็ได้การแล้วจ้า สำหรับขั้นตอนการแช่ฮากตดหมาก็เป็นอันเสร็จส่ำนี้ล่ะจ้า เรียบร้อยส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวก็ต่อไปก็คือไปตำข้าวเหนียวนึ่งเนาะจ้า เพื่อที่สิเอามาปั้นเป็นแผ่นข้าวเขิบจ้า จ้า นี่ก็เป็นข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วนะจ้า เราสิเอาไปตำข้าวเขิบจ้า เอาข้าวเหนียวนึ่งที่เรานึ่งสุกแล้วที่ยังร้อนๆอยู่เด้อจ้า เอาลงไปในครก แล้วก็
ใช่ไปห้างต้นมา
นี่น้ำฮากตดหมาที่เราแช่ไว้นะจ้า
ของแท้
ของแท้ <laughs>
บ่แม่นน้ำล้างเฮือนพื้นเฮือนเด้ว่าซั่นนี่ห้างต้นหมาว่าซั่น
ก็จะมีแอบติดตลกนิดนึง <laughs> นี่ละจ้าทีมงานตำเรา นี่ทีมงานปัด บ่แม่นว่าสิปัดได้ทุกคนเด้อจ้า ต้องรู้จักจังหวะครกมันขึ้นมันลง แล้วก็จังหวะมือกับจังหวะครกต้องสัมพันธ์กันนะจ้า เอาน้ำฮากตดหมามาปัดมันสิหอม ข้าวเหนียวนึ่งจ้า อยู่ในครก เริ่ม
มา มา
เลย
มา ไม่ฟังมันทำจริง
ทำเลย
ก็ตำข้าวเขิบจ้า ขั้นตอน มือปัด
มีหัวเนี่ยคุณจัง
ก็จะมีผู้คุมสากนำ
หลังบ้านเขาก็สิว่าเขาเกียบ แล้วแต่แล้วมันก็อันเดียวกันมันก็บอกไป
ม่วน
เพื่อ
โอ้ย
จะตำ
ใช้สามอย่าง
บ่เขาไปดอกหุ่นมันอยู่ไกล
จะตำเป็นอันจะตำเป็นช่วงๆเออเฮ็ดเป็นช่วงๆ
ตำไปจนกว่ามันสิเป็นแป้งจ้า ตำไปจั่งซี้เรื่อยๆ แล้วก็จับไปเรื่อยๆ
ตำเป็นบาทเด้อค่ะเด้อ
ใกล้ได้แล้ว
พวก
ใกล้ได้แล้วจ้า เนื้อเหนียวแล้ว
โอ้
ขนาดต้องนั่งในวัด
ย่านซ้ำน้ำตัวนี้น้ำเดี๋ยวซื้อสอบเดี๋ยวพ่อ
เอาน้ำตาลลงไปนำจ้าตอนตำ
เขามันละเอียดจังน้อยจังใส่น้ำตาล
ป่าใส่ง่าพร้อม
อันนี้ยังค่ะเม็ดงาอ่ะ
จ้ะ
งาด้วย
ใส่ง่ายย่ำเขาขางมันจังหอมจั่วจั่วก็ลูก
จั่วจั่วเด้อ
เออยั่วยั่วก่อนเออ อย่าเฝ้าขึ้นจำขึ้นเครื่องนึง
<laughs> เป็นแป้งแล้ว
จะตำหนิก็แห้งอยู่
เพราะน้ำตาลมันเข้ากับเขาเดี๋ยวเขาก็ใกล้เจียวดอกบาน พวกน้ำท่วมมันบ่ค่อยนั่นปานใดบ่ค่อยเนียนปานใด ตะแกรงบาดนี้
โอ้ยเฮ็ดดีไว้อันหวดบ่หัน ปั้นง่ายกว่าอันที่แรก บ่รู้
น้ำมั่ว
เดี๋ยวเด้อ
เอออันว่า
ไปก่อนจังหน่อย
ต่อไปก็ปั้นแป้งที่เราตำมาจ้าเป็นก้อนกลมๆแล้วก็หาแนวทับ
มือข่อยบ่ทันได้ได้ที่ ว่าหันเฮ็ดดีเป็นนี่
จ้าหลังจากที่เราเอาข้าวเหนียวนึ่งที่ไปตำแล้วละเอียดแล้วเราก็มากดเป็นแผ่นนะจ้ะเราก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ บ้านเจี๊ยบเอิ้นว่าข้าวเขิบนะจ๊ะนี่คือแผ่นแห้งแล้วเราจะเอาไปย่างไฟนะจ๊ะ ตอนนี้ตากอีกประมาณแดดหนึ่งสองแดดก็เอาเก็บได้ละจ้ะ พอเราเอาไปขางไฟมันก็ไปปิ้งไฟมันจะเป็นพองๆเราจะขางไฟอ่อนๆนะจ๊ะบ่เฮ็ดไฟแรงเพราะถ้าไฟแรงเพิ่นสิไหม้ก่อนสุกนี่แหละจ้าข้าวเขิบบ้านเจี๊ยบ จ้านี่แหละจ้าพี่น้องข้าวเขิบบ้านเจี๊ยบก็ สำเร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปย่างไฟแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการย่างในต่อไปเนาะ แล้วละจ้าข้าวเขิบ เป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้ละจ้า เวลาตากก็ตากใส่สาดกกหรือสาดผือก็ได้ที่บ่ได้ย้อมสีนะจ๊ะเป็นสีขาวธรรมชาติของผือของกกแบบนี้อะจ้ะ เวลาเก็บเราก็จะเก็บแบบนี้เอาใส่ถุงพลาสติกหรือว่าใส่กล่องไว้เนาะจ๊ะ บ่ให้มดบ่ให้มีฝุ่นมีหยัง เข้าไป โดนมัน เดี๋ยวเราไปขางไฟหรือว่าไปปิ้งจ้ะ แซ่บๆเลย จ้าพี่น้อง มานี่สิพาขางข้าวเขิบจ้า นี่อุปกรณ์เฮา ไม้ไผ่ผ่าจ้า ไม้ไผ่ผ่าแล้วก็เอาไม้หลีกเสียบ
ต้องมันขอบ ข้างขอบก่อน
อธิบายค่ะ คุณโสภาพันธ์
ข้างขอบก่อนมันจึงบ่พันเข้าไป เพราะว่ามันก็สิไปค้างลงโหลดมันก็ไหม้ก่อนตุกค้างขอบให้มันตุกก็ค่อยพลิกเข้ามา
เฮาสิค้างขอบเข้ามาหากลางเนาะจ้า
มันจังบ่ไหม้
ให้มันค่อยสุกค่อยสุก
ไหม้ขอบ
ต้องใจเย็นๆจ้า แล้วก็ไฟอย่าแห้งนะจ้า ถ้าไฟแห้งนี่ไหม้ก่อนแน่นอน กำลังได้ที่แล้วจ้า
บ่มันก็ดี มันก็บานออกมันค้างขอบก่อน มันเหลืองเหลือง มันก็แผ่นกว้าง
ใกล้ได้ที่แล้ว
เมื่อค้างขอบมันก็กว้างออกแผ่น มันร้อนตุก
ได้แล้วจ้า สุกแล้ว เหลืองพร้อมกินเลยจ้านี่
ได้มาก กรอบดีเป็นดี
แซ่บบ่
จับกรอบกรอบดีแล้วแซ่บว่าแพง
<laughs> แบบแซ่บจ้า แบบแซ่บ กินข้าวเขิบจ้า
กรอบ มันกรอบดี
หวานบ่